ตำบักกอเหิมพี่น้อง ฝีมือพ่อช่างนูน เพิ่นแล้ว สุดยอดจ้า กินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตำบักกอเหิมใส่บักกอกพี่น้อง แวะมากินข้าวนำกันเด้อจ้า กินข้าวนำแม่อ้วน กับข้าวเฮาก็มีส่ำนี้แหละจ้าพี่น้อง ใส่กับข้าวเหนียวเนาะจ้า เพีย ผักหลากหลายอย่าง มามาจ้า มากินนำกัน โอ้ย เป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะจ้า มาพ้อกับช่องแม่อ้วนพากินพาแซ่บเนาะจ้า มื้อนี้แม่อ้วนสิพามากินตำบักกอเหิมเนาะจ้า แล้วก็ทอดหมูแดดเดียวเนาะจ้า แล้วก็มีไส้กรอกอีสานเนาะจ้า ผักจ้า มากินนำแม่อ้วนเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะจ้า บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะจ้า มากินข้าวนำแม่อ้วนเนาะจ้า ถ้าเห็นคลิปแม่อ้วนแล้วก็ฝากกดติดตามเนาะจ้า กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แม่อ้วนหน่อยเด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้า กดติดตาม มา บ่เว้าหลายยายกันห่างจ้ะพี่น้อง มากินข้าวจ้า กับข้าวของเฮามื้อนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ครัวอีสานบ้านๆ ตำบักกอ ตำบักกอเหิม กินได้ซุมื้อพี่น้องเอ้ย ตำบักกอ ทอดหมู แซ่บๆ พี่น้อง ทอดหมูแดดเดียว <laughs> ตำบักกอกก็แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ใส่บักกอก แซ่บคัก น้ำ เอิ้นพ่อช่างนนท์มากินนำพี่น้อง แล้วว่าลาวกินข้าวเขาจะอิ่มว่าซั่น บอกลาวเอาน้ำมาให้พร้อม แซ่บคัก ตำบักกอแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ตำบักกอเหิม ตำมะกอ บ่มีต้มหน่อไม้นะพี่น้อง น้ำหลายๆ เด้อพี่น้อง ตำมะกอ ก็บ่ได้เอาช้อนมาพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิซดน้ำให้เบิ่งเด้อจ้า ถ้าได้ซดน้ำส่วงวะเนาะพี่น้องเนาะ ตำมะกอ แซ่บคัก กินกับขนมเส้นเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บคัก ไส้กรอกอีสาน ทอดหมูแดดเดียว เสียงปุยฝ้ายจ้ะ เป็นหยังอะ จะมักเข้าจ้ะ เดี๋ยวกันซดน้ำอีกก่อนพี่น้อง บ่ได้เอาช้อนมา ซดน้ำให้เบิ่งนะจ้าเด้อ ส่วงบะ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย เฮ็ดคือข่อยบ่ เอาอันนี้ซดน้ำตำมะกอ <laughs> อร่อยแซ่บมากจ้า อิ่มแล้วพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ